หมวย สาวสวยหุ่นดี อายุ ยี่สิบสี่ แฟนโอ๊ตเพื่อนของเจกกำลังพาร่างสวย หุ่นสะโอดสะอง ผิวขาวละเอียดเนียน ในแบบสาวที่มีเชื้อลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น ตาโตแก้มป่อง เดินมาหาเจดหนุ่มหล่อหน้าตาดีอายุ ยี่สิบเจ็ด ที่เป็นเพื่อนสนิทของแฟน พี่เจดคะ พี่โอ๊ตเลิกงานหรือยังคะ ไอโอ๊ตมันยังไม่เลิกงานเลย คืนเนี้ยมันต้องวางระบบไอทีทำงานด่วนนะ คงจะกลับดึก มันให้พี่มารับหมวยกลับบ้านนะ ขึ้นรถมอเตอร์ไซค์มากับพี่สิ พักเนี้ยพี่โอ๊ตงานยุ่งจังเลยนะคะ หมวยสาวสวยพูด แล้วพาร่างสวยอวบอัดในชุดทำงานเลขา เสื้อสีขาวตัวเล็กรัดรูป กระโปรงสั้นสีดำเลยเข้า ขึ้นมานั่งซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์ของเจด เจดชายหนุ่มรูปหล่อก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกไปคิดในใจ หมวย พี่ขอโทษนะ ที่ต้องโกหก ความจริงโอ๊ตแฟนของหมวยแอบนอกใจไปมีกิ๊กเป็นสาวสวยนักศึกษาฝึกงานปีสอง ที่เพิ่งจะเข้ามาฝึกงาน โอ๊ตไปหาดึกๆดื่นๆที่คอนโดแทบทุกคืน แต่โอ๊ตขอร้องให้เจดมาช่วยรับหมวย แล้วโกหกให้ เพราะเจดเป็นเพื่อนสนิทและทำงานที่เดียวกันกับโอ๊ตแม้เจดจะไม่อยากทำก็ตาม ระหว่างทางที่เจดขี่รถพาหมวยกลับบ้าน หมวยก็ไม่กล้าจับเอวของเจด เจดกลัวหมวยจะตกก็เลยบอกหมวย หมวยจับเอวพี่สิ รถมันเยอะ พี่ต้องขี่รถซิกแซก เดี๋ยวหมวยตกลงไป หมวยสาวสวยแฟนเพื่อนก็ยิ้ม ค่ะพี่ แล้วเอามือบางนุ่มมาเกาะเอว ไปโดนกล้ามหน้าท้องของชายหนุ่มร่างใหญ่ แล้วหมวยก็ใจเต้นตึกตึกตักตักแปลกๆ คิดในใจ ทำไมพี่เจดหุ่นดีแบบนี้นะ มีซิกแพคด้วย พอผ่านตลาดก่อนถึงบ้านเช่าของหมวย หมวยก็ขอลงไปเดินซื้อกับข้าว เจดเลยไปช่วยหมวย ถือถุงกับข้าว แล้วฝนก็ตั้งเขามาทำท่าจะตก ทั้งสองเลยรีบกลับ พอถึงบ้านเช่าของหมวย ฝนก็ตกลงมาแบบมืดฟ้ามัวดิน พี่เจดเข้ามาหลบฝนในบ้านหมวย กินข้าวเป็นเพื่อนหมวยก่อน แล้วฝนหยุดแล้วค่อยกลับนะ เจดตอนแรกที่คิดว่าจะขี่รถตากฝนกลับไป ก็เลยตอบตกลง แล้วก็เข้าไปหลบฝนในบ้านหมวย พอเข้าไปในบ้าน หมวยก็เอากับข้าวไปอุ่นในไมโครเวฟ แล้วขอตัวเข้าไปอาบน้ำก่อน ให้เจดนั่งเล่นอยู่ที่โซฟา ฟังเพลงไปพลางๆ ระหว่างที่หมวยเข้าไปอาบน้ำ สายตาของเจดก็เริ่มไปเห็นรูปถ่าย ที่อยู่ในกรอบรูปวางอยู่ใกล้ๆตัว สมัยเรียนมหาลัยของหมวย ที่ถ่ายตอนไปเที่ยวทะเลกับพวกเพื่อนๆ ตอนที่หมวยใส่ชุดว่ายน้ำเล่นน้ำทะเล เจดใจนุ่ม ใจเต้นแรงหน้าแดง คิดในใจ ทำไมหมวย สวยแล้วก็หุ่นดีผิวขาวน่ารักแบบนี้นะ ถ้าได้เป็นแฟนจะไม่นอกใจทำให้เสียใจเด็ดขาด ระหว่างที่เจดกำลังจ้องรูปอยู่ หมวยที่ใส่ชุดกางเกงขาสั้นอวดขาขาว เสื้อยืดสีขาวและรูปแขนกุดก็เดินออกมาจากในห้องน้ำหมวยก็ถามเจดพี่เจดเป็นอะไรคะหน้าแดงจัง เปล่าพี่ไม่ได้เป็นอะไร งั้นเรามากินข้าวกันเถอะนะคะแล้วเจดกับหมวยก็นั่งกินข้าวไปคุยกันไปอย่างสนุกพอกินอิ่มฝนหยุดตกเจดก็ขอตัวเข้าห้องน้ำก่อนกลับบ้านตอนเจดอยู่ในห้องน้ำ มือถือของเจดที่วางไว้ที่โต๊ะก็ดังขึ้นหมวยเห็นชื่อที่เมมไว้โทรเข้ามาเป็นชื่อโอ๊ตแฟนตัวเองก็เลยรับสายยังไม่ทันที่เธอจะได้พูดอะไร โอ๊ตแฟนเธอก็พูดขึ้นมาไอ้เจดพรุ่งนี้เอ็งไปส่งแฟนข้าที่บ้านแล้วโกหกว่าข้าติดงานอีกนะข้าต้องพาน้องนกกิ๊กของข้าไปเที่ยวผับแค่นี้ก่อนนะเว้ยเพื่อนน้องนกเรียกข้าให้ไปอาบน้ำด้วยกันแล้ว แล้วโอ๊ตแฟนหมวยก็วางสายไปหมวยก็เสียใจน้ำตาซึมพอเจดออกมาจากห้องน้ำหมวยก็เข้าไปทุบตีร่างใหญ่ของเจดพี่เจดทำไมทำกับหมวยแบบเนี้ยหมวยพี่เจ็บนะหยุดก่อนแต่หมวยไม่ฟังทุบตีร่างใหญ่ของเจดเจดก็เอามือใหญ่รวบมือเล็กทั้งสองข้างของหมวยไว้ แล้วผลักร่างอวบอั่นขาวเนียนสมส่วน ที่อยู่ในชุดกางเกงขาสั้นเลยเข้าเผยเรียวขาขาวเสื้อยืดสีขาวและลูกแขนกุดอวดเสื้อทรงองค์เอวไปพิงกำแพงห้องยื่นใบหน้าคมคายเข้าไปใกล้ๆใบหน้าสวยหมวยเป็นอะไรบอกพี่สิ กับพี่เจดร่วมมือกับพี่โอ๊คปิดบังโกหกหมวยหมวยรู้หมดแล้วนะว่าพี่โอ๊คนอกใจเมื่อกี้พี่โอ๊คโทรมาแล้วหมวยรับสายพี่โอ๊คไม่รู้ว่าเป็นหมวยเลยบอกว่าพรุ่งนี้ให้พี่เจดมารับหมวยมาส่งบ้านแล้วโกหกหมวยว่าพี่โอ๊คติดงาน ที่แท้พี่โอ๊คติดหญิงทำไมพี่ต้องช่วยพี่โอ๊คด้วยหมวยเกลียดพี่เจดกับพี่โอ๊คแล้วหมวยก็สะบัดมือเจดออกแล้ววิ่งออกจากบ้านไปซึ่งตอนนี้เป็นเวลาเกือบสามทุ่มแล้วหญิงสาววิ่งเข้าไปในซอยเปรี้ยว ที่มีพวกติดยาอยู่ พวกผู้ชายหน้าเถื่อนที่ติดยาสองสามคนที่นั่งอยู่เห็นหมวยหญิงสาวหน้าตาดีวิ่งเข้ามาในซอยเปรี้ยวพวกนั้นก็รีบเข้ามายืนใกล้ๆหมวยน้องสาวเป็นอะไรไปเหรอจ๊ะใครทำให้ร้องไห้เดี๋ยวพวกพี่ช่วยปลอบให้นะฮ่าฮ่าหมวยสาวสวยก็กลัวหันหลังจะวิ่งกลับแต่พวกนั้นขวางเอาไว้ จะไปไหน ทำให้พวกพี่ปลอบใจก็เอาของมีค่ามาซะดีๆ ปล่อยหมวยนะอย่ามายุ่งกับหมวยเจ็ดหนุ่มหล่อร่างใหญ่ก็วิ่งตามหมวยมาทัน แล้วเข้าไปช่วยหมวยออกมาจากพวกคนร้ายติดยาแต่เจดโดนอาวุธของพวกมันได้รับบาดเจ็บที่หน้าท้องก่อนที่ตำรวจสายตรวจจะขี่รถมาเห็นเหตุการณ์และจับคนร้ายไปเจดถูกพาส่งโรงพยาบาล ถูกเย็บตั้งห้าเข็มหมอบอกให้พักรักษาตัวครึ่งเดือนหมวยเลยช่วยดูแลเจด ตอนเจดออกจากโรงพยาบาลมาพักรักษาตัวอยู่ที่คอนโดขณะที่หมวยกำลังเช็ดตัวให้เจด ที่นอนเจ็บแผลอยู่บนเตียงเพราะอาบน้ำไม่ได้เดี๋ยวแผลโดนน้ำแล้วหายช้า เจดก็จ้องใบหน้าสวยของหมวย หมวยพี่ขอโทษนะ เรื่องที่พี่ร่วมมือกับโอ๊คโกหกหมวย พี่ไม่รู้จะปฏิเสธมันยังไง เพราะมันกับพี่เป็นเพื่อนสนิทกันมาตั้งแต่เด็ก แถมมันยังเคยให้พี่ยืมเงินไปรักษาแม่ ตอนที่แม่พี่ป่วยกระทันหัน หมวยไม่โกรธพี่แล้วแหละ พี่ก็ช่วยหมวย จนพี่ได้รับบาดเจ็บ ถือว่าเราหายกัน และตอนนี้หมวยก็เลิกกับพี่โอ๊คแล้วด้วย แล้วหมวยสาวสวยก็เช็ดตัวให้เจดต่อ พี่เจดถอดเสื้อหน่อยดิ หมวยจะได้เช็ดตัวให้สะดวก เจดก็ถอดเสื้อออก หมวยก็จ้องร่างกำยำของเจดแล้วค่อยๆเช็ดตัวให้โดยใบหน้าที่แดงก่ำใจเต้นไม่เป็นจังหวะคิดในใจ พี่เจดเนี่ยหุ่นดีเหมือนพวกนายแบบเลย แล้วพอหมวยเช็ดตัวให้เจดเสร็จ เธอก็ทำกับข้าว แล้วนั่งทานข้าวด้วยกัน คุยกันไปกินกันไปอย่างสนุกถูกคอ แล้วโอ๊คก็โทรเข้ามาง้อหมวย หมวยเหรอพี่ขอโทษนะ ยกโทษให้พี่ด้วย อยู่คอนโดไอ้เจดใช่ไหมเดี๋ยวพี่ไปหา พี่ไม่ต้องมาหาหมวย แล้วก็ไม่ต้องโทรมาหาหมวยแล้วนะ แล้วหมวยก็วางสาย แล้วบล็อกเบอร์ของโอ๊คไป พอหมวยกำลังจะกลับบ้าน ฝนก็ดันตกลงมาอย่างหนัก หมวยก็เลยกลับบ้านเช่าของตัวเองไม่ได้ เจดก็ชวนหมวยไปนั่งดูทีวีด้วยกันรอฝนหยุด ทั้งสองดันชอบดูหนังแนวโรแมนติกเหมือนกัน คุยกันถูกคอ ขณะที่ทั้งสองกำลังนั่งดูหนังเพลินๆ ก็ดันมีฟ้าผ่าลงมาข้างๆคอนโด เสียงดังสนั่น หมวยสาวสวยก็ตกใจ โผล่ร่างอวบอั่นในชุดเดรสสีขาวรัดรูป สายเดี่ยว กระโปรงสั้นสีขาวเลยเข้าโผล่เข้าไปกอดร่างใหญ่กำยำของเจด เจดก็กอดร่างอวบอิ่มขาวเนียน และปลอบหญิงสาว เป็นจังหวะเดียวกันกับที่โอ๊ตมาถึงหน้าประตูห้อง แล้วเปิดประตูเข้ามา พอเห็นเจดโอบกอดหมวยอยู่ โอ๊คก็ปรี่เข้ามาต่อยเจดทันที ไอ้เพื่อนชั่ว นี่เองแอบชอบแฟนข้าเหรอ แอบแทงข้างหลังข้าได้ไงวะ ข้าแอบชอบแฟนเองอะจริง แต่ข้าไม่เคยแทงข้างหลังใครเว้ย ข้าให้เกียรติหมวยเสมอ ไม่ต้องมาพูดดีเลยเอง ข้าจะกระทืบเองให้ตายเดี๋ยวนี้แหละ แล้วโอ๊คก็จะเข้ามาทำร้ายเจดต่อ หมวยสาวสวยก็เข้ามาห้าม พี่โอ๊คอย่าทำอะไรพี่เจกนะ เรื่องของเรามันจบลง เพราะพี่มีกิ๊ก ไม่เกี่ยวกับพี่เจด แต่โอ๊คก็ไม่ฟังผลักร่างหมวย กระเด็นไปจนหัวเธอไปโดนขอบโต๊ะได้รับบาดเจ็บ เจดเลยโกรธพอโอ๊คจะเข้ามาทำร้าย เจดที่ตัวใหญ่ร่างกำยำกว่าโอ๊ตมาก เลยตอบโต้จนโอ๊ตสู้ไม่ได้ แล้วกลับไปความสัมพันธ์ฉันมิตรของทั้งคู่ก็ขาดสะบั้นลง เจดเรียกเข้ามาดูหมวย หมวยเจ็บหน้าผากมากไหมเนี่ย หมวยก็จ้องใบหน้ารอเหล่าคมเข้มของเจดที่มีท่าทางเป็นห่วงเธอมาก เจ็บนิดหน่อยอะพี่ เดี๋ยวหมวยขอตัวกลับบ้านก่อนนะ แล้วหมวยสาวสวยก็รีบกลับบ้านไปแบบอายๆ เพราะในหัวเธอมีแต่คำที่เจดพูดว่าแอบชอบเธอลอยวนไปวนมา เวลาผ่านไปครึ่งเดือนจนเจดหายดี วันหนึ่งเจดมาชวนหมวยไปที่คอนโด เพื่อทำอาหารเลี้ยงหมวย ที่ดูแลเขาตอนป่วยเป็นอย่างดี ทั้งสองนั่งทานอาหาร จิบไวน์ไปคุยกันไปอย่างสนิทสนม พอกินไวน์เข้าไป หมวยที่เก็บคำถามไว้ในใจ แต่ไม่กล้าถามก็จ้องใบหน้าคมคายของเจดแล้วยื่นใบหน้าสวยที่อยู่ในชุดทำงาน เสื้อสีดำรัดรูปกระโปรงสั้นเลยเข่าแหวกด้านข้าง ก็ไปถามเจดใกล้ๆ แบบจ้องตา พี่เจดหมวยถามอะไรหน่อยสิ เจดที่ร่างกำยำอยู่ใกล้กับร่างอวบอันเปี่ยมเสน่ห์ สมส่วนของหญิงสาวกระใจสั่นหน้าแดง หมอหมวยมีอะไรจะถามพี่เหรอทำไมต้องยื่นหน้ามาใกล้ๆพี่แบบนี้ล่ะ หมวยก็จะต้องตาพี่นะสิว่าพี่โกหกหรือเปล่า วันนั้นที่พี่บอกพี่โอ๊ตว่าพี่แอบชอบหมวยอะจริงเปล่า จะจริงจริงจ้ะ พี่แอบชอบหมวยมานานแล้ว แต่หมวยแต่เป็นแฟนเพื่อนพี่ พี่เลยไม่รู้จะเริ่มยังไง แล้วพี่เคยคิดจะแทงข้างหลังพี่โอ๊ตเปล่า มันไม่เคย พี่ให้เกียรติหมวย พี่เนี่ยเป็นคนดีจริงๆเลยนะ หมวยชอบพี่ก็เพราะพี่นิสัยดีแบบนี้แหละ เจชายหนุ่มได้ยินก็ตกใจ นี่หมวย หมวยก็ชอบพี่เหมือนกันเหรอ ถ้างั้นตอนเนี้ยหมวยไม่ได้มีใครแล้ว หมวยเปิดใจให้พี่ได้มะ ได้ดีไหมนะ ได้ก็ได้ เจชายหนุ่มก็ดีใจโผล่ร่างใหญ่กำยำ เขาไปกอดร่างอบอิ่มขาวนวล แล้วก็ซิบเบาๆข้างหู พี่รักหมวยนะ พี่สัญญา ว่าจะไม่มีวันนอกใจ และทั้งสองก็จ้องตากันด้วยสายตาที่หวานซึ้ง แล้วค่อยๆยื่นหน้าเข้ามาใกล้กัน ชายหนุ่มค่อยๆประทับรอยจูบ ลงบนริมฝีปากบางสวยแดงละเลือของหญิงสาว รสจูบอันดูดดื่ม ทำเอาหญิงสาวกายสั่นสะท้านไร้เรี่ยวแรงขัดขืน ค่อยๆปล่อยให้ชายหนุ่มพาไปที่เตียง ร่างอบอันขาวเนียนถูกเจดดันให้ค่อยๆนอนลงไป และทำตามใจปรารถนา ชายหนุ่มป้อนรสรักอันหวานช่ำให้หญิงสาวเกือบเช้าจนเธอต้องประท้วงเบาๆ พี่เจดพอได้แล้วนะ หมวยไม่ไหวละ เดี๋ยวพรุ่งนี้หมวยไปทำงานไม่ไหว ชายหนุ่มก็หอมแก้มหญิงสาว พี่รักหมวยจังเลย ไว้พรุ่งนี้พี่ค่อยมาบอกรักใหม่นะ พอทั้งสองคบกัน โอ๊ตแฟนเก่าที่เคยนอกใจก็เสียใจเหมือนกรรมตามทัน ขอขอบคุณทุกคนที่รับชม ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ